สวัสดีครับทุกคนผมฮานจากช่อง BH SPIN นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะแนะนำมือใหม่นะครับอยากร่วมกิจกรรมในงาน Art of Spin ของเราครับ มือใหม่หลายคนนะครับอยากจะลงกิจกรรมการแข่งขันโยโย่กับเรานะครับแต่ไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ๊ะ เป็นมือใหม่เนี่ยจะลงประเภทไหนอะไรยังไงได้บ้าง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมีมาแนะนำให้ฟังครับ เป็นมือใหม่เนี่ยท่ายังไม่เยอะ combo ยังไม่มีลงกิจกรรมตัวไหนดีครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับสำหรับมือใหม่ที่สามารถลงได้เลยนั่นก็คือการแข่งขัน Sport Ladder การแข่งขัน Sport Ladder นะครับเป็นการแข่งขันโยโย่นะครับประมาณ สามสิบ ท่านะครับผมเราจะไล่ตั้งแต่ท่า basic ไปเลย ตั้งแต่ท่าที่ง่ายที่สุดไปจนถึงท่าที่ยากที่สุดของใน list นั้นครับ ซึ่งมือใหม่เนี่ยเรายังไม่มี combo สามารถเล่นท่าตามที่กรรมการบอกเลยเลย เช่นท่าที่ หนึ่ง long sleeper ท่าที่ สอง blind อะไรประมาณนี้ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมสำหรับรายชื่อท่าต่างๆ แล้วก็คลิปการสอนทำท่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะโพสต์ไว้ให้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ว่ามีท่าอะไรบ้าง ผู้ชนะในโปรแกรมนี้นะครับก็คือคนที่ทำท่าได้สูงที่สุดครับผม รายการต่อไปที่แนะนำให้มือใหม่ลงนั่นก็คือรายการ Finger Spin ครับ Finger Spin นะครับ จากที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเป็นท่าที่ยอดฮิตมากๆเลย เป็นการที่เราเล่นโยโย่นะครับปาแนวเอียงแล้วก็ขึ้นมา Finger Spin แบบนี้นะครับ ผู้เล่นคนไหนนะครับเลี้ยงท่า Finger Spin ให้หมุนอยู่บนนิ้วแบบนี้นะครับได้นานมากที่สุดนะครับ ก็รับรางวัลไปเลยครับสำหรับปีนี้นะครับต้องขอโทษน้องๆที่เป็นสาย Modify ด้วยเราแบนทุกอย่างนะครับที่เป็นการแบบเป็น gadget ประกอบต่างๆนะครับผมขอให้เป็นลูกโยโย่นะครับที่มีขายทั่วไปนะครับ สามารถเป็นแบบที่มีร่อง finger spin แบบนี้ได้ครับ อนุโลมให้หรือจะเป็นแบบแฟลตไปเลยอยากท้าทายความสามารถก็ลองกันดูได้ครับ บอกเลยนะครับว่ารายการนี้ตัวตึงไม่มีแน่นอนครับ อาศัยนะครับฝีมือและดวงหน้างานล้วนๆครับ รายการนี้นะครับคิดว่าจะแข่งกันวันเสาร์นะครับผมแล้วก็เป็นรายการแรก ๆ เลยในช่วงบ่ายนะครับเอาไว้พักตอนเบรกคิดว่าถ้าใครอยากจะลงนะครับต้องรีบมาเช้าๆนะครับ รายการต่อไปรายการที่ สาม การแข่งขัน Loop the Loop ครับ การแข่งขัน Loop the Loop ก็คือแบบนี้เลย เป็นท่า basic ที่เล่นได้ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาฝึกไม่นาน ผู้เล่นคนไหนที่สามารถ Loop the Loop แบบนี้ แล้วก็ไม่เกิด Side Rider หรือเส้นเป็นแบบเป็นเกลียวนะครับ ไปเรื่อยๆ แบบนี้ได้มากที่สุดนะครับ รับรางวัลไปเลยครับสำหรับรายการนี้ก็จัดขึ้นวันเสาร์เหมือนกัน ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมติดตามนะ รายการแข่งขันอีกอันนึงที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลย คือการแข่ง Long Sleeper หรือปาโยโย่ให้ฟรีได้นานมากที่สุดครับ แค่นี้เลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนสามารถปาโยโย่ให้ฟรีแบบนี้ได้นานมากที่สุดนะครับ รับรางวัลไปเลยสำหรับรายการ Long Sleeper นะครับ เราจะจัดกันวันสุดท้ายนะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า นั่นเอง ท้ายสุดของรายการหลังจากที่เราแข่งทุกอย่างจบแล้ว เพราะฉะนั้นรายการนี้ถ้าใครอยากจะได้ Official เป็นคนที่ปาโยโย่ฟรีนานที่สุดในประเทศไทยนะครับ อยู่ยันจบงานบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน และทั้งหมด สี่ รายการนั้นนะครับ ก็คือรายการการแข่งขันที่แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่มี combo หรือท่ามากนะ แต่อยากร่วมกิจกรรมกับเราอยากลองท้า challenge กับตัวเองนะครับ แข่งขันโยโย่นะครับ ปีนี้บอกเลยว่างานใหญ่มากๆ ขอให้ทุกคนนะครับเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆครับ ส่วนรายการอื่นๆที่เป็นรายการหลักหรือการแข่งขันฟรีสไตล์หรือเล่นโยโย่ฟรีสไตล์ประกอบเพลงนะครับ ประเภทนี้สำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่สามารถลงได้เหมือนกัน คุณสามารถจะเล่นท่าอะไรก็ได้นะครับ เตรียมเพลงมา หนึ่ง นาทีนะครับสำหรับรอบคัดเลือก ประเภทนี้นะครับเราจะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับต่างๆ ถึง หก ท่านนะครับ คอยคิดคะแนนให้ตั้งแต่คะแนนเทคนิคและคะแนนด้าน performance ครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือสมัครเล่นหรือเป็นมือใหม่นะครับในรอบคัดเลือกเราจะจัดอันดับแยกไว้ให้ครับสำหรับผู้เล่นคนไหนที่คะแนนเข้าเกณฑ์นะครับก็จะสามารถเข้ารอบนะครับไปในรอบชิงการแข่งขันโยโย่ชิงแชมป์ประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับหรือวันอาทิตย์นั่นเองครับผมประเภทการแข่งก็เหมือนเดิมเลยคือการแข่งขันโยโย่ฟรีสไตล์นะครับแต่รอบ final ของเราจะแข่งกันคนละ สาม นาทีครับผมปีนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเราเปิดถึง ห้า ประเภทด้วยกันตั้งแต่ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ นะครับปีนี้นะครับเราแยกประเภท สอง เอ กับ สาม เอ แยกกันเลยครับผมแล้วเรามาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ สาม เอ ปีนี้คนแรกครับนอกจากนั้นยังมีรายการนะครับสำหรับ Over สามสิบ หรือผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีนะครับปีนี้เราจัดรวมนะครับตั้งแต่ หนึ่ง เอ ยัน ห้า เอ แข่งรวมเลยครับผมอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเป็น Open International นะครับเราได้รับเชิญนะครับผู้เข้าแข่งขันจากต่างประเทศ บอกเลยว่าปีนี้คิดว่าหลายประเทศแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ อเมริกา มาแข่งที่บ้านเรานะครับผมมาชิงชัยนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์ระดับ Open ในประเทศไทยครับและประเภทอีกประเภทหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากลงมีทีมของตัวเองนะครับแนะนำให้ลงอันนี้เลยประเภททีมฟรีสไตล์นะครับเล่น สอง นาทีเท่านั้นนะครับผู้เข้าแข่งขันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปนะครับผม สองถึงห้า คนนะครับเล่นโยนรับสลับกันหรือเล่นพร้อมกันเล่นอะไรก็ได้นะครับจินตนาการมาเลยนะครับกับการแข่งขันทีมฟรีสไตล์ไม่มี clicker มี performance อย่างเดียวครับนั่นแหละครับก็คือรายการแข่งขันทั้งหมดสำหรับงาน Art of Spin ครั้งที่หนึ่งนะครับผม Exhibition and Yo-Yo Contest บอกเลยว่ามันแน่นอนปีนี้สปอนเซอร์แน่นๆนะครับอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมาร่วมจอยกันถ้าเล่นโยโย่ไม่เก่งไม่ต้องห่วงนะครับเรามีคนสอนแบบเยอะมากๆหรือใครเป็นคนขี้อายแบบไม่กล้าแข่งไม่กล้าอะไรอยากให้มาเดินร่วมงานนะครับเพราะว่าเรามีกิจกรรมแบบเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับโยโย่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมบอกเลยว่างานนี้อลังการมากจริงๆนะครับเจอกันนะครับวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมครับที่ซีคอนศรีนครินทร์โซนมันๆนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ